จัดให้สุดแล้วหยุดที่รักสิริคลองหลวงครับผม
ไม่มีใครสุดเท่าพี่อีกแล้วค่ะ ตั้งใจเดินทางด้วยรถไฟ เดินทางจากสุราษฎร์ธานีตรงปิ้วมาหาซอถึงปทุมธานีค่ะ เพื่อมาจัดสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ cable chain หรือ oval chain นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ ที่ซอได้ทำตามออเดอร์ของลูกค้าที่สั่งทำมาให้เหมือนคุณป๋องสุพรรณค่ะ แล้วพอทำออกมาคือมันสวยมากจริง ๆ ค่ะ ลูกค้าลองชมดูสิคะทั้งห่วง และตะขอมีขนาดไซส์เท่าๆกันคือผ่านการคิดแล้วว่าใส่ออกมาคือมันสวยและลงตัวและดูดีมาก รวมถึงความยาวที่สามารถใส่แล้วรับกับสรีระคนที่เป็นตัวใหญ่อะใส่พาได้ด้านหน้าได้เจ็ดองค์ด้านหลังเพิ่มอีกองค์หนึ่งด้วย เอาไปสัมภาษณ์พี่เขากันก่อนค่ะว่าพี่เขานึกไงถึงมาร้านเรา
สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนคะ
อ่าจากสุราษฎร์ธานีครับผม
เห็นเมื่อเช้าแชทมานั่งรถไฟมาอยู่เลย
Wow.
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องนั่งรถไฟมาตั้งไกลสั่งออนไลน์ก็ได้นะ
อ่าเห็นเห็นตัวจริงเหรอครับ
เอออยากมาเจอของจริง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ลายใหม่ครับมันเรียก
ลายใหม่ล่าสุดเลยนะ
ครับผม
โอ้พอมาเจอของจริงแล้วโอเคไหมคะ
โอเคครับผม
อยากหาหาสร้อยแบบนี้ที่สุราษฎร์เจอไหมพี่
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเนาะ
ยาวกว่าที่ร้านอื่นมันมีเพราะว่าส่วนมากถ้าว่าใส่
อืม ไซส์มาตรฐานได้แค่ยี่สิบสี่นิ้วเนาะ
ใส่ ใช่ครับใส่พระหลายๆองค์มันไม่ได้มันสั้นไป
อืมเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามก่อนว่าคนสุราษฎร์ส่วนใหญ่เขาบูชาพระอะไรกันบ้างพระองค์แรกนี่
อ่า เป็น
องค์กลางนี่คืออะไรครับทรงเหรียญอาร์ม
เป็นหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียง
ปู่ทวดและนี่หลวงพ่อเพชร
ครับผม
นะคะ แล้วก็องค์นี้อะค่ะโอ้โหเก่ามาก
องค์นี้เป็นอ่าหลวงพ่อแบนวัดท่าเกยหลวงพ่อนุ้ยวัดม่วงครับ
วัดม่วงหลวงพ่อนุ้ยและองค์นี้อะคะพี่
อ่าหลวงองค์นี้เป็นหลวงพ่อวัดอีกองค์หนึ่งเป็นหลวงพ่อตะวัดตะเคียนครับผม
เก่ามาก อืม อืม
วัดตะเคียนครับผม
ทั้งหมดนี้ใส่มานานยังคะติดตัวมาสภาพเหรียญ
อ่าสิบกว่าปีแล้วครับ
เห็นแบบนี้พี่เขาเป็นศาสนาพุทธนะจ๊ะจัดเต็มไปเลยค่ะ ด้านหน้าตอนนี้พี่เขาเอาไปห้าหลังอีกหนึ่งไปก่อน เดี๋ยวมาเติมอีกสองค่ะ แต่ที่สำคัญคือห่วงมันดูแบบลงตัวมากๆอ่ะเดี๋ยวเขาจะสั่งมาขายนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เตรียมตัว pre-order หรือจองไว้เลยค่ะด่วนสวยจริงสามบาทเอง